แล้วครับหนี่งโอ๊ยี่ไม่ต้องให้มันทำเลนตกนะเว้ยนี่เรามาดูใบไม้ที่ประหลาด เราดูใบใบมันโดนอะไรเฉาะไม่รู้นะครับมันนี้โอ้โหพี่ออาไปแล้วเรามาดูใบไม้เกิดด้วยกันหลายต้นมหากรุดีตุ้งครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับผมดูบรรยากาศรอบๆเดินลงไปครับไม่ครับโอเคเดินขึ้นครับนี่ครับมาเลยครับมา ตามมาเลยครับผมเลนห้ามตกนะครับผมเลนห้ามตกครับผมเลนครับเลนเลนเฮ้ยนีะครับเลนจริงไหมครับจริงไหมครับอยู่หลังกล้องนะครับเดู๋ยครับตามนะครับวันนี้เราวันนี้เราจะไปเอ่อที่สะพานข้ามไทยลาวนะครับ เราเราจะไปที่ที่ชื่อว่าสะพานข้ามประเทศนะครับผมซึ่งเขาจะเปิดเฉพาะวันนี้นะครับกับพรุ่งนี้นะครับเขาจะเปิดพูดง่ายว่าทุกวันเสาร์าทย์น,นับผมเราจะาพูดง่ายว่าเราจะมาดูนะครับเราจะมาเล่นด้วยนะครับ คูณเห็ยว่าเราจะมาเดินผ่านไปนี่เลยครับให้เลนเลนเลนเออเดีเพิ่งดิถ้ากูไม่บอกมึงก็อย่าหันไปเออมาเลยครับตามมาเลยตามมาเ,ออตามมาเฮ้ยไม่ตามหรอกูตามมึงไปสัตว์เดินไปเร็วดีพี่แบงค์โอ้ยโอ,อ้ยก็ตัดสอกก็ได้โอ้โหมาเลยตามมา เดจะมาดูวิวธรรมชาติแถวๆนี้นะครับโอ้ับดูรับๆผมเลยครับผมดูสะพานรับๆผมเลยดูครับผมบอกให้ดูแล้วก็ดูได้ครับผมมาเลยมดูรอบเลยครับผมรอบเลยดูเลยนะครับดูรับๆฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับ น้ำไหลโคตรแรงนะครับผมผมพูดแทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับผมดูตรงนี้ครับสบายครับชิวๆครับตามมาครับผมตามมาตามมาครับเฮ้ยดูมัดูมันดูดูครับดูมันดูดูจอมจดูโอ้โห้เริ่มไหมครับระเบิดลามานูนะครับเมื่อกี like ้ครับระเบิดลามานูนครับเชื่อกเศษใช่ไหมเชื่อกเศษอ่ะเชื่อกุศิเครับ ว้าวเฮยเด๋สิสิสิเซแล้วมาแล้วตามาเลยตามมาดิอนนี้จะไ่โมตามมาตามมลอ้รัเโอเครู้ดิของนี้ไม่มีเลย ไปให้ดูวิวเลยเดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ดูวิวนะครับไปครับทำหน้าตาเท่ๆจะได้ถ่ายมือเดี๋ยวหันใหม่อนี่งนะครับว้า เ,เราให้ดูวิวเสร็จแล้วครับตา,า,ามมาครับน,น้ำไหลข้นแดงเลยครับโอ้ดูขยะครับใ,ใครกินแล้วมาทิ้งไว้เนี่ย นี่ครับนี่ครับยันภาชนะของพวกเรานะครับนี่คือยันภาชนะของพวกเรานะครับที่กขี่เอออย่างโฆษณาเยอะไอ้สารเดิมสีนี้ก็ตสีนี้อ่ะเออไม่ใช่โอเคมึงก็ขึ้นแล้วมึงขี่บนกูจะถ่ายภาพสวยให้มึงมาขี่ขึ้นแล้วบนขี่บนเอาไปดูนะครับยันภา,าชนะของพวกเราดีมากเลยครับโอเค วนเลยครับไอ้ยี่อ่ขี่เบาดิวนเลยวนเร็วๆมึงขี่เร็วๆว,ว,วนดิหมดไปอุ้ยพอแล้วปวดหัวจัดพอแล้วพอแล้วดูครับมันไม่ได้ล้างพันปีครับนี่ครับทะเบียนเลขจะออกครับผมดูแล้วเดี๋ยวก็ออกครับ เอ้เนี่มานี่มานี่เราจะมุดจนไย่อียครับตามมาครับตามมาโทรศัพท์โอเคครับโอ้โหที่นี่เป็นที่นี่แปลว่าที่ล่าแผงหนึ่งนะครับที่พวกเราเพิ่งเคยมาเห็นนะครับแล้วตรงนี้ก็คือป้ายอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะพาไปอ่านป้ายเดี๋ยวจะพาไปอ่านป้ายกันนะครับหนึ่งเดินเท็ดิ เรจะแคเกมูไม่มวสับเดี๋ยวปล่อยให้กูก,กทีมงานมึงแคสเองกอองครับเล่นดูครับดูโทรศัพท์อยางยาับผยวันนี้เรามานี่ครับดูแหล่งท่องเที่ยวสายไม้ละองตำบลนาบงอํเภอเมืองจังหวัดมาเจเรนนะครับผม เดินลงไปครับลงไปเหรอลงไป,ปน,นี่เหรอเออมึงเดินลงไปเลยดูครับเราจะซุึงความสวยงามครับ

ที่แบบว่าเขาว่าว่าสุดจังมากเขาุกหน้าแล้วน่าจะใสนะผมไม่อยากหน้าใส่ครับผมจะให้ทีมลับ